กัน งานที่เกิดขึ้นก็จะเป็นบวกนะครับง่ายๆ เอาละคราวนี้กรณีงานเป็นลบบ้าง กรณีงานเป็นลบบ้าง กรณีงานเป็นลบบ้างนะครับยังอิงรูปเดิมอยู่ แต่พี่สมมุติให้ วัตถุนี้มีแรง F มากระทำแต่ว่าพื้นผิวเนี่ยเป็นพื้นผิวที่มีแรงเสียดทานเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเขียนแรงอีกแรงหนึ่งได้ก็คือ แรง F เล็กนะครับ นะซึ่ง F เล็กเนี่ยก็คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างพื้นผิวสัมผัสกับมวล M นะคราวนี้เนี่ยถ้าเรา ถ้าพี่ต้องบอกว่าต้องการหา งานที่เกิดจากแรงเสียดทานนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับคราวนี้เนี่ย ดูตามรูปก่อนเมื่อมีแรง F มากระทำก็จะมีแรงเสียดทาน เกิดตรงกันข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ซึ่งวัตถุก็มวล M ก็เคลื่อนที่จากจุด A ไปยังจุด B เหมือนกันนะครับแล้วสมมุติให้แรงเสียดทานนี้มีค่าคงที่ด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะคราวนี้เวลาเราจะหางานงานตามนิยามเดิมนะครับมันก็เท่ากับเท่าไหร่ W เท่ากับขนาดของ F นะครับ คูณขนาดของ S นะครับ cos theta นะ cos theta คราวนี้เนี่ยเมื่อเรา มาเขียน เวกเตอร์นะครับดูทิศทาง ก็จะมี ทิศทางของ ระยะทางก่อนแล้วกันระยะทาง S มาทางนี้นะครับแล้วถ้าเขียนเวกเตอร์ของแรงมาล่ะ แรง แรงก็จะมาทาง แรงเป็นแรงเสียดทานนะ ก็จะมาทางนี้ มุมซีต้าเท่าไหร่ล่ะกรณีนี้ กรณีนี้ซีต้า เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับซีต้าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาคราวนี้เราลองเอาไปแทน W เท่ากับ F นะครับ คูณขนาดของ S cos หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับ cos หนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้เท่าไหร่ cos หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่ากับลบหนึ่งนะครับก็จะเป็น W เท่ากับลบขนาดของ F คูณขนาดของ S นะครับ คราวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า <coughs> งานเนี่ย ขนาดของงานเนี่ยติดลบนะขนาดของงานติดลบความหมายของมันคืออะไรความหมายของงานความหมายของกรณีที่งานติดลบหมายถึง งานเป็นลบเนี่ย คือ ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ ก็คือทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับแรงที่ไปกระทำต่อวัตถุนั้นนะครับงานเป็นลบก็คือทิศทางการเคลื่อนที่ ของวัตถุ มี ทิศทาง ตรงกันข้ามนะครับ มีทิศทางตรงกันข้ามกับ แรงที่มากระทำนะครับ หรือ ทิศทาง ของ F นะครับ ของ F ทำมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา กับทิศทางของ S นะครับต่อไป ความหมายก็คือว่าเราออกแรงมากระทำต่อวัตถุแล้ววัตถุเคลื่อนที่ตรงข้าม กับ แรงที่มากระทำนะครับ นี่คือความหมายของงานที่เป็นลบอ่ะลืมเปลี่ยนหัวข้อนะครับอันนี้กรณีที่งานเป็น ลบนะครับกรณีที่งานเป็นลบ อืมได้แค่นี้คราวนี้มาดูกรณีที่งานเป็นศูนย์กันบ้าง กรณีที่งานเป็นศูนย์นะครับ กรณีที่งานเป็นศูนย์เนี่ยสามารถแยกได้สอง สองกรณีด้วยกันนะครับกรณีแรกคือ อ่าวัตถุ ออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้ววัตถุไม่เคลื่อนที่นะครับไม่เคลื่อนที่ กรณีที่สองก็คืออ่า วัตถุ เคลื่อน ที่ในแนวตั้งฉาก กับแรงนะครับ วัตถุเคลื่อนที่ตั้งฉาก กับแรงแนวแรงที่มากระทำคราวนี้ยกตัวอย่างก่อน ยกตัวอย่างตัวอย่างแรกก็คือ ถ้า ที่ออกแรงกระทำ F ต่อวัตถุนะครับ แต่ ออกแรงทำ F ต่อวัตถุแต่ว่าแรงเสียดทานสถิตนะครับ F ตัวเล็กเนี่ย F ตัวเล็กเนี่ย คำนวณแล้วเท่ากับ mu n นะครับ F เท่ากับ mu n นะครับพื้นสัมผัสมี สัมประสิทธิ์ความเสียดทานเท่ากับ mu แล้วกันนะครับ F F ตัวเล็กนะครับคำนวณเท่ากับได้เท่ากับ mu n ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมากกว่าแรง F ล่ะ นะครับ ถ้ามันมากกว่าแรง F เราคำนวณละ แรงเสียดทาน F เล็กเนี่ยถ้าเราคำนวณ F เล็กมันก็ต้องเท่ากับ mu n ซึ่งมันมากกว่า F เพราะฉะนั้น F เล็กนะครับมันไม่มีทางมากกว่า F ได้มันก็ต้องเท่ากับ F นะครับ ขนาดนะขนาด นะครับเพราะฉะนั้นกรณีที่มันเท่ากันเนี่ย อ่ามันไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้อย่างเช่นเราออกแรงดึงวัตถุแต่ว่า วัตถุเนี่ยกับพื้นผิวเนี่ยมีแรงเสียดทานเยอะเพราะฉะนั้นวัตถุนี้ก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้คราวนี้เวลาเราคำนวณงานก็เหมือนเดิมครับ W เท่ากับ F ขนาดของ F คูณขนาดของ S นะครับ cos theta ซึ่งกรณีนี้เนี่ยเมื่อวัตถุไม่เคลื่อนที่เนี่ย อ่าไอตัวเนี้ย จะกลายเป็นศูนย์เพราะว่าไม่มีไม่มีระยะทางเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นงานที่เกิดขึ้นจากแรง F ที่มากระทำเนี่ยก็เป็นศูนย์ด้วย นะครับ สรุปวิธีอ่ากรณีกรณีแรกที่ทำให้งานอ่าเป็นศูนย์ได้ก็ ต่อเมื่อออกแรงกระทำต่อวัตถุแล้ววัตถุไม่เคลื่อนที่ นะครับวัตถุไม่เคลื่อนที่งานที่เกิดจากแรงนั้นก็จะเป็นศูนย์อ่ะคราวนี้อีกกรณีหนึ่ง นะครับอันนี้กรณีที่หนึ่งนะ กรณีกรณีที่หนึ่งนะครับจำไว้ คราวนี้กรณีที่ อ่ากรณีที่สอง นะครับที่ก็สมมุติอีก สมมุติว่าให้อ่าพื้นผิวลื่น นะครับลื่น แล้ววัตถุเนี้ยเคลื่อนที่ด้วยความ ความเร็วคงตัวนะครับวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว นะครับกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว คราวนี้ ที่บอกว่าที่ออกแรงกดไอ้ไอ้นี่ให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานเท่ากับศูนย์นะอันนี้ออกแรงกด F ออกแรงกด F ลงมา คราวนี้ เมื่อผ่านระยะเวลาผ่านไปสักพักวัตถุเคลื่อนที่จากจุด A มายังจุด B นะครับโดยที่ วัด ระยะทาง S เนี่ย วัดระยะทางได้เท่ากับ S คราวนี้อยากรู้ว่า งานที่เกิดจากแรง F เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ อ่ะเราก็มาเหมือนเดิมก็คือว่า W ก็เท่ากับ ขนาดของ F นะครับ คูณกับขนาดของ S นะครับคูณด้วย cos theta อ่ะคราวนี้เราก็เหมือนเดิมเราก็มาพิจารณา เวกเตอร์ก่อน นะครับเวกเตอร์ F กับเวกเตอร์ S ก็จะได้ว่า เวกเตอร์ F เนี่ยก็ลงมาทางนี้ใช่ไหมครับ F เวกเตอร์ F ส่วนเวกเตอร์ S ล่ะ ระยะทางหรือการกระจัดเนี่ย S เนี่ยก็มีทิศทางนี้ตั้งฉากกันนะครับ อืมคราวนี้เราเอาไปแทนสูตรในสมการก็จะเป็นอ่า W งานเท่ากับ F นะครับคูณกับ S นะครับ cos theta ก็คือเป็น cos เก้าสิบนะครับ อ่า cos เก้าสิบหมายถึงยังไง cos เก้าสิบ cos เก้าสิบหมายถึงไง cos เก้าสิบก็คือศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นแรง อ่างานก็คือศูนย์นะครับหมายความว่าไงหมายความว่าเราออกแรง F กระทำต่อวัตถุแล้ว วัตถุเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงที่กระทำได้เลยนะครับ นะก็คืออ่าการเคลื่อนที่ ของวัตถุเนี่ยมีทิศตั้งฉากกับ F เสมอ กรณีนี้เนี่ยงานที่เกิดจากแรงลักษณะนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ อ่ะ เสร็จ นะครับงานเป็นศูนย์ก็สรุปได้ว่ามีสองกรณีด้วยกันนะครับ